สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคสกายกันต่อนะครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดหลายวันที่ผ่านมา กองกำลังทหารมินอลายมีกันประมาณ เจ็ดสิบห้า นายแบ่งกันเป็นสองกลุ่มเพื่อจะบุกเข้าโจมตีค่ายกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นที่อยู่ทางเหนือของหมู่บ้านซินซาอยู่ในเขตเมืองเมียงมูนะครับ กลุ่มน้องๆเยาวชนมีค่ายอยู่ทางเหนือของหมู่บ้านนะครับกองกำลังทหารมินอลายรู้ว่ากลุ่มเยาวชนมีกันประมาณแปดสิบกว่านายมีค่ายอยู่ในพื้นที่แต่กองกำลังทหารมินอลาย อาจจะปลอมตัวเข้ามาในพื้นที่ก็เลยรู้ว่าค่ายกลุ่มเยาวชนอยู่ทางเหนือของหมู่บ้านนะครับแล้วทหารมินอลายกลุ่มนี้เดินเท้าเข้ามาเพื่อจับผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่ บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเกิดขึ้นพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปสี่คนด้วยกันนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินอลายอาจจะโกรธแค้นว่าพี่น้องชาวบ้านไม่ยอมบอกค่ายกลุ่มเยาวชน ที่อยู่ทางเหนือของหมู่บ้านซินซานะครับกองกำลังทหารมินอลายใช้ปืนยิงพี่น้องชาวบ้านกลุ่มเยาวชนก็เลยยินเสียงปืนดังขึ้นในหมู่บ้านแล้วน้องๆเยาวชนต้องวิ่งมาเตรียมอาวุธปืนเพื่อดักโจมตีกองกำลังทหารมินอลายที่จะเข้ามาในค่ายกลุ่มเยาวชนนะครับ กองกำลังทหารมินอลายกำลังจะเดินเข้าไปในค่ายกลุ่มเยาวชนนะครับแต่น้องๆเยาวชนออกมาวางแผนกันเพื่อดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินอลายทางเข้าค่ายกลุ่มเยาวชนแล้วน้องๆเยาวชนซุ่มอยู่ตามกำแพงต่างๆที่กองกำลังทหารมินอลายจะเข้ามาในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นน้องๆเยาวชนใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงกระหน่ำใส่พวกมินอลายอย่างหนักนะครับ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมงทำให้กองกำลังทหารมินอลายที่กำลังเดินเท้าอยู่ตามท้องถนนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้นหลายสิบนายด้วยกันครับแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากองกำลังทหารมินอลายเสียชีวิตไปกี่นายที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับแต่น้องๆเยาวชนเสียชีวิตไปสี่นายบาดเจ็บอีกสามนายที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินอลายพยายามจะเรียกกำลังเสริมทางอากาศเพื่อจะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตี ใส่ค่ายกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นที่อยู่ทางเหนือของหมู่บ้านในเขตเมืองเมียงมูนะครับกองกำลังทหารมินลายเริ่มจะบุกเข้าโจมตีค่ายกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับ กองกำลังทหารมินลายปลอมตัวเข้ามาเป็นพี่น้องชาวบ้านแล้วมาอยู่ในหมู่บ้านต่างๆหลายเดือนที่ผ่านมากองกำลังทหารมินลายอาจจะรู้พิกัดกลุ่มเยาวชนว่ามีค่ายอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้ค่ายน้องๆเยาวชนถูกกองกำลังทหารมินลายเข้าโจมตีสามพื้นที่ด้วยกันน้องๆเยาวชนทั้งแปดสิบนายต้องย้ายค่ายหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับเพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินลายจะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับเวลากองกำลังทหารมินลายไปเจอใส่ค่ายกลุ่มเยาวชนชอบใช้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทำให้กลุ่มเยาวชนเสียชีวิตเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งกลุ่มน้องๆเยาวชนต้องย้ายค่ายหนีถ้าไม่ออกไปจากพื้นที่ทหารมินลายอาจจะใช้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีจะทำให้ได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นในพื้นที่เขตเมืองเมียงมูนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองอังอิงนะครับอยู่ทางตะวันตกของเมืองยันกุ้งกองกำลังทหารมินองไลมีการประมาณสี่สิบนายบุกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ทางตะวันตกของเมืองนะครับกองกำลังทหารมินองไลกลุ่มนี้เข้าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านอังอิงนะครับแล้วมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์สูงประมาณยี่สิบสี่ฟุตนะครับมีพระพุทธองค์องค์ใหญ่แล้วกองกำลังทหารมินองไลใช้รถเมครัวทำร้ายพระพุทธรูปองค์นี้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นพี่น้องชาวบ้านประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนพยายามจะอ้อนวอนพวกมินองไลว่าอย่าทำร้ายพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะครับแต่กองกำลังทหารมินองไลไม่ยอมเชื่อฟังใช้ปืนยิงข่มขู่พี่น้องชาวบ้านให้ออกไปจากหมู่บ้านถ้าไม่ออกกองกำลังทหารมินองไลจะใช้ปืนยิงพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวานนี้ทหารมินองไลใช้รถเมโคทำร้ายบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามร้อยหลังคาเรือ พี่น้องชาวบ้านประมาณ สามพัน คนไร้ที่อยู่อาศัยกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลไม่ยอมให้พี่น้องชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยที่ติดอยู่กับป่ากับเขานะครับกองกำลังทหารมินองไลกลัวพี่น้องชาวบ้านไปสนับสนุนกลุ่มเยาวชนก็เลยขับไล่พี่น้องประชาชนให้ไปอยู่ในเมืองไม่ยอมให้อยู่ที่มีบ้านติดกับป่ากับเขานะครับกองกำลังทหารมินองไลไม่ยอมให้พี่น้องชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยเวลาพี่น้องชาวบ้านอยู่กองกำลังทหารมินองไลเข้าไปตรวจค้นอย่างหนักสอบถามนู่นถามนี่ถ้าพี่น้องชาวบ้านพูดไม่รู้เรื่องกองกำลังทหารมินองไลก็ทำร้ายพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อวานนี้ใช้รถเมครัว ทำร้ายพระพุทธรูปที่สูงกว่า ยี่สิบสี่ ฟุตที่อยู่ในหมู่บ้านอังยี่ได้รับความเสียหายเกิดขึ้น ตอนนี้เป็นข่าวใหญ่อยู่ในประเทศพม่านะครับทหารมินอลายไม่สนใจว่าจะเป็นพระจะเป็นอะไรต่างๆก็ทำร้ายไปหมดในพื้นที่นะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐคาเลนี่ใกล้กับเขตเมืองเพคอนนะครับมีกองกำลังทหารมินอลาย ที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านโบเบนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนร่วมกับทหาร KNDF ใช้โดรนเข้าโจมตี เช้าของเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆใช้โดรนประมาณสามลำติดกับระเบิดประมาณสิบสองลูกแล้วไปโยนใส่ฐานทัพมินองลายได้รับความเสียหายเกิดขึ้นทหารมินองลายเสียชีวิตทันทีสองนายส่วนที่เหลือวิ่งหนีออกไปจากฐานนะครับหลังจากนั้นทางภาคพื้นดินบุกเข้าโจมตีอย่างหนักทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงกองกำลังทหารมินองลายต้องเรียกกำลังเสริมเข้ามาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองแล้วกลุ่มเยาวชนร่วมกับทหาร KNDF ไปเจอใส่ทหารมินองลายที่จะเข้ามาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองประมาณยี่สิบนายเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักทำให้ทหารมินองลายทั้งยี่สิบนายวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วทิ้งอาวุธปืนทั้งลูกกระสุนทั้งระเบิดอะไรต่างๆเป็นกล่องไว้อยู่ข้างทางจำนวนมากนะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนร่วมกับทหาร KNDF เฝ้าทุกเส้นทางหลังจากที่ใช้โดรนเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินองลายกองพันที่ สี่สี่สอง ที่อยู่ในรัฐคาเลนีนะครับ นี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกของเมื่อวานนี้เองนะครับเนื่องจากข่าวสู้รบกันเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาไม่มีอยู่ในพื้นที่แต่เมื่อวานนี้สู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับทหารมินองลายที่อยู่ในฐานก็ยิงปืนใหญ่ตอบโต้ออกมาจากฐานนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนร่วมกับทหาร KNDF ที่กำลังแวดล้อมฐานพวกมินองลายตอนนี้ยังเข้ายึดฐานไม่ได้นะครับเนื่องจากทหารมินองลายมีทั้งปืนใหญ่แล้วอาวุธครบมืออยู่ในฐานกันจำนวนมากตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนพยายามจะใช้โดรนเพื่อตรวจสอบพวกมินองลายว่าหมอบอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้ในเขตเมืองเพคอนกำลังตึงเครียดกันอยู่นะครับเนื่องจากกลุ่มน้องๆเยาวชนร่วมกับทหาร KNDF กำลังแวดล้อมฐานพวกมินองลายไว้อยู่ในพื้นที่นะครับ ในรัฐคาเลนีตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายลดน้อยลงไปทุกทีนะครับ เนื่องจากทหาร KNDF พยายามจะขับไล่พวกมินองลายให้ออกไปจากรัฐคาเลนีอยู่ตลอดเวลาแต่ก็มีฐานใหญ่พวกมินองลายลวงเรืออยู่ในพื้นที่ทางเหนือของหมู่บ้านโบเบนะครับตอนนี้กำลังตึงเครียดกันอยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้องยังไงคอยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ